เรายังติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคดีของเสี่ยแป้งตอนนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้สำหรับเสี่ยแป้งนะคะแต่ว่าศาลอนุมัติออกหมายจับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่มีส่วนช่วยพาเสี่ยแป้งหลบหนีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสองคนมอบตัวแล้ววันนี้ส่วนอีกคนที่อนุมัติหมายจับออกมาคนล่าสุดพบพฤติกรรมว่าคนนี้เป็นคนเปลี่ยนโซ่ตรวนเพื่อพาเสี่ยแป้งหลบหนีค่ะ
ครับ
นายวรินทร์ทองประจงและนายเอกลักษณ์ชัยการเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมทนายความเดินทางมามอบตัวกับพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะหลังจากทั้งสองนายถูกออกหมายจับ เป็นหมายจับฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่คือผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานผู้มีตำแหน่งหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังตามอำนาจศาลตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปกระทำการใดๆให้ผู้อยู่ระหว่างการควบคุมหลุดพ้นจากการคุมขังไปซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนะคะ ช่วงค่ำวันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค แปด นครศรีธรรมราชยังอนุมัติหมายจับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือนายวีรชัยหนูด้วงในฐานความผิดเดียวกันกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งสองนายที่เข้ามอบตัววันนี้หลังจากแนวทางการสอบสวนของตำรวจไปพบว่านายวีรชัยมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นคนไปเปลี่ยนโซ่ตรวนให้นายชวลิตช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่หลังจากคืนก่อนหน้านั้นนายชวลิตหรือว่าเสี่ยแป้งพยายามจะตัดโซ่แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ ล่าสุดก็มีรายงานว่านายวีรชัยที่ถูกออกหมายจับคนล่าสุดนี้หลังทราบว่าตัวเองถูกออกหมายจับก็เตรียมจะเดินทางเข้ามามอบตัววันนี้เช่นกัน